โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Fibzy Slot นะแล้ววันนี้ เรามาอยู่กันในหน้าของฟาส168นะครับคุณผู้ชมกับเกม Lucky Dragonball ทุนวันนี้เราค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสกันอยู่นะได้เล่นกันแน่นอน 470K นะคุณผู้ชมก็ วันนี้เล่นเกมแบบเวเดียวบ้างนะลายเดียวจบๆไปนะครับคิดกันง่ายๆดูกันง่ายๆรับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่นำเล่นตามนะ อุ้ยมาไวเว้ย ผมเริ่ม bet ที่ 1,080 บาทไปก่อนเพราะว่า มันเพิ่งเริ่มไอ้เหี้ยเอ้ยมาดีเฉยเลยพอกูพูด คุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่นำเล่นตามนะครับผม โอเคก็มาดีก็ดีไปไอ้สัส บางวันมันก็ไม่มาเงี้ยแรกๆอะคนดูมันก็ตีนนะครับ นั่นเนี่ย บางที100 200หมุนไม่มานะมังกรนะ ไม่จะพูดหรอก แล้วตอนนี้คือ มีกำไรนะเนี่ยนิดนึง เดี๋ยวเราจะเพิ่มเบ็ดอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวนะคนดู ได้สีเขียวไปละ ฟ้าก็ได้ไปละเขียวได้ยังวะ ยังไม่ได้ใช่หรอ เออน่าจะยังไม่ได้วะ ปั๊บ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  ระดับเราต้องสีม่วงสีแดงอย่างเงี้ย เพื่อได้ทุกสีแล้วนะคนดูนะ แต่แดงมันยากจริงนะครับยากมาก ตอนนี้เราอัปเกรดราคามาเป็น 2,100 มาดูกันว่ามันจะมาไหมมังกร ง่วงเลย ทุกการเพิ่มเบ็ดมีผลอันนี้ผมคิดนะความคิดผมคิดว่าอย่างนี้เลย เยี่ยแม่งเพิ่มเบ็ดทีไรแม่งไม่มาตลอดเลย หันดูอีกทีปุ๊บเงินหายไป100,000แล้วครับตอนนี้ครับสารยำตำบอล ซึ่งมังกรไม่มาเลยนะครับภายใน100หมุนนี้เห็นปะคุณผู้ชม เห็นปะ เชี่ยกูบอกละ อ่ะแม็กเบ็ดไป จะมาก็มาจะไม่มาก็ตามใจแล้ววะ โอ้ยเขียว ขอคูณ10อัพอ่ะวายไทยส่งมาเกิดจริงๆมึงอะไอ้เหี้ย ให้กูคูณ2มึงคิดอะไรวะมึงเล่นตลกอะมึงแบบมึงติดตลกเกินไปแล้วเว้ย โอ้โห คูณ2กูจะร้อง เอาใหม่อะเอาใหม่เอาใหม่เอาสีเหลืองบ้างสีเหลืองสีม่วงไป โอ้ยแดง โอ้โหคุณผู้ชมไม่ให้ผมคูณ2ซึมเลยว่ะ เกินไปเว้ยพี่ พี่แม่งเล่นไปเกินไปเว้ยพี่ ม่วงครับม่วง พร้อมวันนี้ด้วยกูบอกขอคูณ10อัพกูได้เลิก ไม่หยุดล่ะไม่หยุดล่ะ What the fuck ม่วง2เป็น 30,000 นะครับ อันนี้ 30,000 อันนี้อีก 3,000 เป็น 33,000 คูณ50เฮีย ในรอบปี กูเพิ่งจะได้มึงอีกรอบนึงคูณ50มึงมาไงวะ โอ้โหคุณผู้ชมครับสุดยอดครับ เหลือ 170,000 เหลือ 1,700,000 ถ้วนๆไม่มาผมพอแล้วนะ เผื่อมึงจะมีอะไรแวะมาอีกอะ โอ้อะไรวะไม่ได้ โอ้โห เหี้ยไปแล้วกำไรเยอะมาก คูณ50มาเฉยเลย โอ้คือแค่คูณ10ผมก็ดีใจแล้วอะ มันจัดให้กูซักแค่นั้นแหละเจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับ